มค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น้องบีมเอาไหมคะ นี่คือผักนะคะ น้องบีมนะคะ น้องบีมจะเอาผักพี่น้องเอา
เนี่ยน้ำมันเริ่ม
ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะว่าส่วนน้องสาวพี่น้อง ส่วนน้องสาวอะโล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 เอ้ยยิ้มหวานจังเลยค่ะ ห้าเดือนแล้วค่ะ มาเด้อมาเด้อ รูปหล่อพ่อรวยแต่เสียเกิดมาซวยพี่น้องเอ้ยลูกไส้ยายอ่อนเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็หลานสาวเนาะค่ะ น้องเบียงหมูกระทะในเบ้าเขตสู้ๆเบ้าเขตจุจูเพื่ออะไรยิ้มหวาน อันนี้ก็น้องแบมจ้า มาทางนี้กะลูกไส้ไม่เงี้ย สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะอันนี้ยังบ้านเป่าเค้กเอ้าผู้ลังคนเฮ็ดเฮียเหรอพี่น้องพูนผีไต่พี่น้องผีไต่เฮ็ดเฮียเราเฮ็ดกุ้งเฮีย <laughs> นะคะเออมาเด้อมาเด้อจ้านี่นะคะ อันนี้คือคือลูกสะใภ้นะคะ ลูกสะใภ้นะคะอัน ถ้ากันกินเนื้อย่างมาเด้อพี่น้องมาเด้อเนื้อย่างหมูย่างพี่น้องจ้า สวัสดีนะคะ เพื่อนเพื่อนมาเด้อจ้ามีใจก็ตามมาที่บ้านทุกอย่างมีคำตอบเนอะค่ะยายเถ่านี่เล่าพามา สวัสดีนะคะ เพื่อนเพื่อนมาเด้อจ้ามีใจก็ตามมาที่บ้านทุกอย่างมีคำตอบเนอะค่ะยายเถ่านี่เล่าพามา นี่ค่ะอู้หูเปลี่ยนดงๆใส่เลยพี่น้องคุณอ่ะ อันนี้คือน้องบีมนะคะ น้องบีมกับเจ้าของวันเกิดเนาะค่ะวันเกิดก็คือวันเกิดของคุณตาค่ะกุ้งเต็มหม้อเนาะค่ะ กุ้งสองกิโลพุ่นเด้อพี่น้อง อันนี้กะของคุณตาคุณตาไม่กินนะคะ คุณตารอเป่าเค้กค่ะ พี่น้องคะคุณตารอเป่าเค้กแล้วเออน้องบีมบอกอือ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  เลี้ยงหมูกระทะในเบ้าเขตสู้ๆเบ้าเขตจุจูเพื่ออะไรยิ้มหวานอันนี้กะน้องแบมจ้า มาทางนี้กะลูกไส้ไม่เงี้ยว่า ส่วนน้องสาวพี่น้อง ส่วนน้องสาวอะโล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 เอ้ยยิ้มหวานจังเลยค่ะ ห้าเดือนแล้วค่ะแบมพี่ของน้องบีมพี่น้องคะนี่เอี่ยอยู่หม้อหม้อหนึ่งแล้วพี่น้องแต่ของคุณตาคุณตาไม่กินนะคะ คุณตารอเป่าเค้กค่ะ พี่น้องคะคุณตารอเป่าเค้กแล้วเออน้องบีมบอกอือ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  กุ้งเต็มหม้อเนาะค่ะ กุ้งสองกิโลพุ่นเด้อพี่น้อง อันนี้กะเลี้ยงหมูกระทะในเบ้าเขตสู้ๆเบ้าเขตจุจูเพื่ออะไรยิ้มหวาน อันนี้กะน้องแบมจ้า มาทางนี้กะลูกไส้ไม่เงี้ย อยู่หน้าบ้านยายอ่อนนี่เองจ้า มาจ้ามา น้ำจิ้มก็รสเด็ดค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มก็รสเด็ดเด้อค่ะ เดี๋ยวคำจักหน้อยค่อยสิเป่าเค้กดอกพี่น้องเดี๋ยวนี้ยังบ้านเป่าเค้กเอ้าผู้ลังคนเฮ็ดเฮียเหรอพี่น้องพูนผีไต่พี่น้องผีไต่เฮ็ดเฮียเราเฮ็ดกุ้งเฮีย <laughs> อ่านะคะเออมาเด้อมาเด้อทุกคนคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อ
เสียงเอิ้กโลดเว้ย
เก่งจังเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเด้อมาเด้อ รูปหล่อพ่อรวยแต่เสียเกิดมาซวยพี่น้องเอ้ยลูกไส้ยายอ่อนเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็หลานสาวเนาะค่ะน้องเบม น้องบีมบอกเออเออเออน้องบีมก็อยากกินเหมือนกันค่ะน้องสองหม้อใหญ่ๆเนาะค่ะ
เอามาทางหลานสาว
ซื้อมาเป็นพันพุทธพี่น้องซื้อมาเป็นพันพุทธเด้อนี่ค่ะนี่จ้าน้องบีมค่ะน้องบีมกับเจ้าของวันเกิดนะคะเลี้ยงหมูกระทะในเบ้าเขตสู้ๆเบ้าเขตจูจูเพื่ออะไรยิ้มหวานอันนี้กะน้องแบมจ้า มาทางนี้กะลูกไส้ไม่ไงทุกคนคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อ
เสียงเอิ้กโลดเว้ย
เก่งจังเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่ยังบ้านเป่าเค้กเอ้าผู้ลังคนเฮ็ดเฮียเหรอพี่น้องพูนผีไต่อยู่น้องผีไต่เฮ็ดเฮียเราเฮ็ดกุ้งเฮีย <laughs> นะคะเออมาเด้อมาเด้อ อยู่หน้าบ้านยายอ่อนนี่เองจ้ามาจ้ามาน้ำจิ้มก็รสเด็ดค่ะพี่น้องน้ำจิ้มก็รสเด็ดเด้อค่ะเดี๋ยวคำจักน้อยค่อยสิเป่าเค้กดอกพี่น้องเด้อกินอีหยังน้อ <laughs> ยายเท้า
หมูกระทะ
เออหมูกระทะ <laughs> เนี่ยงในงานอีหยังก็ได้กินหมูกระทะเนาะบัดนี้
วันเกิด
ทุกคนคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อ
เสียงเอิ้กโลดเว้ย
เก่งจังเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนเพื่อนมาเด้อจ้ะมีใจก็ตามมาที่บ้านทุกอย่างมีคำตอบเนาะค่ะยายเฒ่านี่เล่าพามากินอีหยังเนาะ <laughs> ยายเฒ่า
หมูกระทะ
เออหมูกระทะ <laughs> เนี่ยงในงานอีหยังก็ได้กินหมูกระทะเนาะบัดนี้
วันเกิด
ทุกคนคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อ
เสียงเอิ้กโลดเว้ย
เก่งจังเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนเพื่อนมาเด้อจ้ะมีใจก็ตามมาที่บ้านทุกอย่างมีคำตอบเนาะค่ะยายเฒ่านี่เล่าพามา อยู่หน้าบ้านยายอ่อนนี่เองจ้ามาจ้ามาน้ำจิ้มก็รสเด็ดค่ะพี่น้องน้ำจิ้มก็รสเด็ดเด้อค่ะเดี๋ยวคำจักน้อยค่อยสิเป่าเค้กดอกพี่น้องเด้อเลี้ยงหมูกระทะในเบ้าเขตสู้ๆเบ้าเขตจูจูเพื่ออะไรยิ้มหวานอันนี้กะน้องแบมจ้า มาทางนี้กะลูกไส้ไม่ไงทุกคนคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อ
เสียงเอิ้กโลดเว้ย
เก่งจังเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้องบีมบอกเออเออเออน้องบีมก็อยากกินเหมือนกันค่ะน้องอ่อนเด้อจ้ารูปหล่อพ่อรวยแต่เสียเกิดมาซวยก็เลยทุกข์จ้ะพี่น้องเนื้อเด้อค่ะเนื้อย่างพี่น้องจ้าเนื้อย่างเนื้อย่างนะคะทุกคนนะคะมาจ้ะมากินด้วยกันค่ะพี่น้องค่ะมีใจก็ตามมาค่ะที่บ้านทุกอย่างมีคำตอบเด้อพี่น้องอยู่หน้าบ้านยายอ่อนนี่เองจ้ามาจ้ามา น้ำจิ้มก็รสเด็ดค่ะพี่น้องน้ำจิ้มก็รสเด็ดเด้อค่ะเดี๋ยวคำจักน้อยค่อยสิเป่าเค้กดอกพี่น้องเด้อของคุณตาคุณตาไม่กินนะคะคุณตารอเป่าเค้กค่ะพี่น้องคะคุณตารอเป่าเค้กแล้วเออน้องบีมบักอือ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  แอมพี่ของน้องบีมพี่น้องคะนี่เอี่ยอยู่หม้อ หม้อหนึ่งแล้วพี่น้องแต่สองหม้อใหญ่ๆเนาะค่ะ
เอามาทางหลานสาวหลานนี่
ซื้อมาเป็นพันพุ่นเด้อพี่น้องซื้อมาเป็นพันพุ่นเด้อนี่ค่ะ
หลานหน่อย
นี่จ้าน้องบีมค่ะน้องบีมกับเจ้าของวันเกิดนะคะเลี้ยงหมูกระทะในเบ้าเขตสู้ๆเบ้าเขตจูจูเพื่ออะไรยิ้มหวานอันนี้กะน้องแบมจ้า มาทางนี้กะลูกไส้ไม่ไงกินอีหยังน้อ <laughs> ไงเท้า
หมูกระทะ
เอ อหมูกระทะ <laughs> เนี่ยงในงานอีหยังก็ได้กินหมูกระทะเนาะบัดนี้
วันเกิด
ว่าส่วนน้องสาวพี่น้องส่วนน้องสาวอะโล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 เออยิ้มหวานจังเลยค่ะห้าเดือนแล้วค่ะเนื้อเด้อค่ะเนื้อย่างพี่น้องจ๋าเนื้อย่างเนื้อย่างนะคะทุกคนนะคะมาจ้ะมากินด้วยกันค่ะพี่น้องค่ะมีใจก็ตามมาค่ะที่บ้านทุกอย่างมีคำตอบเด้อพี่น้องเอาไปแล้วพี่น้องเอาไปแล้วกือ <laughs> ตาแนมหลานเด้อนั่น <laughs> เอ้ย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 วันเกิดตาสิงห์ทองพี่น้องจ้าก็เลยจัดเลี้ยงหมูกระทะในเบ้าเขตสู้ๆเบ้าเขตจูจูเพื่ออะไรยิ้มหวานอันนี้กะน้องแบมจ้า มาทางนี้กะลูกไส้ไม่เงี้ย นี่ค่ะอู้หูเตียนดงๆใส่เลยพี่น้องคุณอ่ะอันนี้คือน้องบีมนะคะน้องบีมกับเจ้าของวันเกิดนะคะวันเกิดก็คือวันเกิดของคุณตาค่ะของคุณตาคุณตาไม่กินนะคะคุณตารอเป่าเค้กค่ะพี่น้องคะคุณตารอเป่าเค้กแล้วเออน้องบีมบักอือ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  นี่ค่ะอู้หูเตียนดงๆใส่เลยพี่น้องคุณอ่ะอันนี้คือน้องบีมนะคะน้องบีมกับเจ้าของวันเกิดนะคะวันเกิดก็คือวันเกิดของคุณตาค่ะเลี้ยงหมูกระทะในเบ้าเขตสู้ๆเบ้าเขตจูจูเพื่ออะไรยิ้มหวานอันนี้กะน้องแบมจ้า มาทางนี้กะลูกไส้ไม่เงี้ย นี่ค่ะอู้หูเตียนดงๆใส่เลยพี่น้องคุณอ่ะอันนี้คือน้องบีมนะคะน้องบีมกับเจ้าของวันเกิดนะคะวันเกิดก็คือวันเกิดของคุณตาค่ะ เอาไปแล้วพี่น้องเอาไปแล้วกือ <laughs> ตาแนมหลานเด้อนั่น <laughs> เอ้ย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 วันเกิดตาสิงห์ทองพี่น้องจ้าก็เลยจัดเลี้ยงกันเนาะค่ะยายอ่อนกับว่ามีหยังหลายดอกเนาะค่ะน้องสาวเนาะค่ะน้องสาวกะให้เงินซื้อเค้กเนาะค่ะยายอ่อนก็เลยไปซื้อเนื้อย่างเนาะค่ะเนื้อย่างเนาะค่ะมากินกันค่ะพี่น้องคะมากินกันเนาะค่ะอยู่ที่บ้านหน้าบ้านนะคะใครมีใจก็ตามมาเด้อค่ะพี่น้องตามมาค่ะพี่น้องนี่คือกุ้งค่ะจ้านี่นะคะอันนี้คือคือลูกสะใภ้นะคะลูกสะใภ้นะคะอัน ถ้ากันกินเนื้อย่างมาเด้อพี่น้องมาเด้อเนื้อย่างหมูย่างพี่น้องจ้าเลี้ยงหมูกระทะในเบ้าเขตสู้ๆเบ้าเขตจูจูเพื่ออะไรยิ้มหวานอันนี้กะน้องแบมจ้า มาทางนี้กะลูกไส้ไม่ไงเลี้ยงกันเนาะค่ะยายอ่อนกับว่ามีหยังหลายดอกเนาะค่ะน้องสาวเนาะค่ะน้องสาวกะให้เงินซื้อเค้กเนาะค่ะยายอ่อนก็เลยไปซื้อเนื้อย่างเนาะค่ะเนื้อมาเด้อมาเด้อ รูปหล่อพ่อรวยแต่เสียเกิดมาซวยพี่น้องเอ้ยลูกไส้ยายอ่อนเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็หลานสาวเนาะค่ะ น้องเบล สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ นะคะ
อุ้ยแต่อยากหัวแต่สัว
สวัสดีค่ะ เอาค่ะ เอาเอาเอาค่ะเอา
ขึ้นเอิกใส่ทวนโหลดวันนี้
เอาค่ะเอาเอาผักนะคะ เอาผักไปกินก่อนค่ะว่าส่วนน้องสาวพี่น้อง ส่วนน้องสาวอะโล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 เอ้ยยิ้มหวานจังเลยค่ะ ห้าเดือนแล้วค่ะ สองหม้อใหญ่ๆ